ကျနော်တော့အကြရရတော့လောက်တော့เนาะဒီအားဆိုရင်တော့ထန်းနိုင်ငံမှာဖြစ်ပါတယ်ဒီချိန်မှာဒီကျနော်တော့မျိုးအောင်လာเนาะသူကထန်းနိုင်ငံမှာ time ဝူးချီချူကပေါ်ပြီးမှထန်းနိုင်ငံမှာရောက်ရှိနေပါတယ်ကျောင်းသူကရောက်ရှိခံမှာဒီတော့ပြေးပြီဒီဒီဒီထူလီကပေါ့နော်သူရောက်ရှိမှတော့တည်ကြနာသူတော့ဘယ်လဲဂျွန်တောလာပြီးမှနော်ဆန္ဒပြကြတာမျိုးလေးဖြစ်ပါတယ် yellow name มาสนัชเน็ตเลยป๊าสิงอะไรเนาะเออ yellow name โย่ย่ามาตู้อมม์เทย่ามาดีกว่ามาตื้อแล้วเลขไข่ฉิเนดเยนะชื่อกระโลบิดูก็มาตื้อว่าเราไม่เลยฉิจ้าดวะเนาะชิเผาะเลยก้องมาเลยได้มั้ยแล้วဒီก้องอะชิตะมาไม่พอดูชิสเตอร์อ่ะตู้มันไม่ชี้เลยเนี่ยคุชินเทียน่ะตึงนี่ล่ะสรุปย่าๆๆๆ การ,ราาที่ข้างทำเนียบรัฐบาลมีอะไรบ้างนะคะตรงนี้พี่น้องดูนะคะวันนี้มีหมู่มวลมหาประชาชนนะคะทุกพื้นที่นะคะทุกภาคส่วนนะคะตรงนี้เนี่ยเป็นหน่วยเกษตรกรนะคะเดี๋ยวเราจะค่อยไปดูว่าท่านมาทำอะไรนะคะโซโซค่ะ Im, นะคะ 2> 2> ตอนนี้พี่น้องดูภาพไปก่อนนะนะคะเพราะว่าเดี๋ยวกิฟค่อยเดินไปสัมภาษณ์ให้นะคะว่าท่านมาทําอะไรกันพี่น้องนะคะเกษตรกรเดือดร้อนเรื่องอะไรกันบ้างนะคะถึงได้มาที่ข้างทําเนียบรัฐบาลมารวมพลกับพวกเราค่ะพี่น้องคะดูภาพไปก่อนนะคะยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท erm ่านค่ะยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านค่ะ จดดีลไมเยนะคะพี่น้องคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะข้อหัวใจช่วยกันนะคะนะคะที่นี่คือสถานการณ์ข้ามทำเนียบนาะเน้าหลี่น้ากวนเนาะการไม่ออนไลน์การเป็นคนำนี้เพื่อนไปด้วยเลือดของคนบริสุทธิ์กว่า6,000คนกูปีจูปีตามยาอาลงอะไรอาเต็งท่าจับอาเล่าเดียนะเลยอย่างไรกีรออาเบชิมาเลยอาลงก็ไปเชื่อจีมาเลย